สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ขู่สุคนแฟนครับ FC ทุกท่าน สวัสดีครับ มาพบกับผมบ่าวปืนดำทางช่องคนเสี่ยงดวง channel ครับผม มาเลยครับ บ่าวเล็กครับมาเยี่ยมยามบ่าวปืนดำครับ FC ครับ ครับสวัสดีครับ บ่าวเล็กมาล่อง มา
มาเปิดซิ่งน้องไว้
เปิดซิ่งน้องไหมครับ ล่มก็ล่มครับพี่น้องล่มแห้งขนาดเลย
ลองมัน
ตึกแหครับผมบ่าวเล็กลงมือครับวันนี้ มาลุ้นกันครับพี่น้องสิมีอยู่บ่ปลาน้องสาไหมครับ ที่บ่าวปืนดำ ตายลงคลิปก่อนครับ
กำลังมาสิลองเลย ฝาผม ตายแล้วก่อนเรื่อง
ครับผม
หลังจากมาแล้วเอาเบิด
โอ้แตกดีขนาดเลย มาลุ้นกันครับพี่น้องสิมีอยู่บ่ปลา เปิดซิ่งครับบ่ได้ตึกจักเทื่อ สองดังแล้วครับลุง คือบ่เนาะหมานบ่เนาะ <laughs>
หมานตรงหมานนี่
แฟนครับ FC ครับมาหมื้อนี้
ที่มัน
บ่าวปืนดำครับผมมาเยี่ยมบ่าวปืนดำโอ้ขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ
จากเมืองอุบล
<laughs> มาจากเมืองอุบลครับผม นะครับ บ่าวเล็กลงแล้วครับผม เจ็บปลาเข็งหรือปลาคอ มาลุ้นครับผม <laughs> คือบ่เนาะ <laughs> เฮ้ยโตลมหนาวขนาดครับ
ไปเข็งพระคอบ่แม่นผาโต
โอ้ <laughs> โอ้ลมแห้งขนาดครับพี่น้อง โอ้
ก็มีแท้
คืออยู่บ่คืออยู่บ่ตำหัวขึ้นมาเลย โอ้บ่าวอัดก็ลงน้ำกันครับ มุดแล้วครับมุดแล้วโอ้คอใหญ่วะ <laughs> เฮ้ยปลาหยัง ห่วย เดี๋ยวปลาดุกครับผมโซ่โซ่โซ่โอ้ปลาดุกตัวแง่นะครับ
ตัวแรกตัวแรกตัวแรก
ตัวแรกครับผมแห้งมัน
ตัวแรกแห้งหมัน
นี่ครับผมตัวแรกแห้งมัน ของผม ครับผม โอ้ปลาดุกเดืองงูหุยครับพี่น้อง บ่าวเล็กจานให้ครับ โอ้
หนาว
เดืองงูหุยครับพี่น้อง บนบูดครับรุ่นนี้ น้ำขังดีนะ
หมดครับ
โอ้ บ่าวเล็กได้แล้วครับ โอ้
โซ่แน่ โซ่แน่
นี่ครับผม
บ่าวอัดก็ได้ซ้ำของเจ้าของ
โอ้ สุดยอด
โอ้
สุดยอด สุดยอด
โอ้ กำหัวบ่เห็นหางพี่น้อง โอ้ย โอ้ ปลาน้ำขุ่น ต้มหอมห่วยๆ แล้วนี่
สุดยอดเลย โอ้ ตัวใหญ่
อุ้ย
อุ้ย
โอ้
ขาวขุ่นงามเนาะ
ครับ
ปลา